สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีไม้มงคลสวยอลังการ นี่ค่ะหนามโหดมากเลยค่ะ มาย้ายกระถางกันถังทองค่ะ เป็นพืชในกลุ่มกระบองเพชร มีถิ่นกำเนิดในแถบเม็กซิโก ลักษณะอ้วนกลมเลยค่ะ เห็นไหมคะอ้วนกลมเหมือนถังเลยค่ะ แล้วก็หนามเป็นสีทองนะคะ ก็เรียกว่าถังทองค่ะ ตัวของน้องเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนถึงสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะมีพูค่ะ เมื่อโตเต็มที่เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าพูค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเป็นพูเป็นพูเป็นริ้วริ้วเนี่ยค่ะ ถ้าโตเต็มที่เลยนะคะ ก็จะมีริ้วถึง 35 ริ้ว ส่วนของคุณยายนี่นับแล้วค่ะ ได้ 22 ริ้วแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าโตเต็มที่สูงเป็นเมตรเลยค่ะ หนามจะแหลมตรงค่ะ สีเหลือง ถ้ามีดอกนะคะ ดอกก็จะอยู่ที่ยอดค่ะ ยอดของต้นเป็นสีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าจะมีดอกได้เนี่ยต้องอายุ 10 ปีขึ้นไปค่ะ ถึงจะออกดอกนะคะ ต้นนี้ประมาณ 5 ปีเองค่ะ ยังไม่ออกดอกนะคะ ถังทองเป็นไม้มงคล ช่วยเสริมโชค เสริมลาภ เงินทอง ช่วยการเก็บกักทรัพย์ค่ะ ไม่ให้รั่วไหล เงินทองเต็มถังค่ะ คุณยายก็มีทั้งต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กนี่ค่ะ ต้นเล็ก ต้นเล็กยังไม่ค่อยกลมนะคะ ยังไม่ค่อยกลมแต่ความงามของหนามโหดๆก็มีให้เห็นแล้วค่ะ แล้วก็มีพูแล้วค่ะนะคะ ของคุณยายมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ แต่ว่าวันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางต้นใหญ่ให้ชมกันนะคะ ประเด็นก็คือว่าเนื่องจากใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็หนามโหดๆเนี่ย ก็จะมีเครื่องมือค่ะ คุณยายจะมีเครื่องมือที่ช่วยนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนกระถาง ถุงมือเนี่ยค่ะ หนาๆแบบนี้นะคะ ก็เอาไม่อยู่ค่ะ คุณยายก็จะมีนี่ค่ะ เป็นถุงผ้านะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ อันนี้คุณยายเย็บติดไปแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เย็บให้ท่านผู้ชมดูข้างใน ก็จะเป็น ที่เรากันกระแทกนะคะ เวลาส่งพัสดุนะคะ คุณยายก็เก็บไว้เวลาส่งพัสดุใช่ไหมคะ ได้พัสดุมาเรียบร้อยก็เก็บเอาไว้ใช้ ก็ใส่ในถุงผ้าค่ะ แล้วก็อันนี้คุณยายไม่ได้เย็บนะคะ ก็จะมัดปากถุง แต่อีกถุงนึงนี่คุณยายเย็บไว้เรียบร้อยละ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่มีที่กันกระแทกนะคะ ไม่มี ถุงผ้าใช้กระดาษก็ได้ค่ะ ใช้กระดาษนะคะ พับหนาๆค่ะ เพื่อที่ว่าเนี่ยค่ะ เราจะเป็นอุปกรณ์ช่วยเวลาเราจับนะคะ ก็จับอย่างนี้นะคะ ทีนี้อีกตัวนึงที่เป็นตัวช่วยก็คือ เวลาเราเทน้องออกจากกระถางใช่ไหมคะ คุณยายก็จะมีเป็นผ้า เก่าๆนะคะ ผ้าขนนะคะ แล้วก็มีถุงใส่ผ้าขนว่า ก็จะเอาไว้รองค่ะ เดี๋ยวคุณยายทำให้ดูนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ วัสดุปลูกคุณยายใช้2อย่างค่ะ มีดินกับทราย ดินถุงธรรมดาเนี่ยค่ะ กับทรายเท่าๆกันอย่างละครึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นดินเก่าก็จะมีพวกเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟบ้างปนเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือใช้ดินครึ่งหนึ่งแล้วก็ทรายหยาบค่ะ เป็นทรายก่อสร้างครึ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอเอาลงก่อนนะคะ กระถางที่คุณยายจะเปลี่ยน จะเป็นกระถางนี้ค่ะ จะได้ปากกว้างเลยเดี๋ยวก็จะได้ใส่หินประดับได้ด้วยนะคะ ก็เราก็ลองก้นกระถางค่ะ คุณยาย ไม่มีถ่านค่ะ ถ้าเป็นถ่านหุงข้าวดำๆนะคะ ก็ดีค่ะ ใช้ได้ แต่ว่าคุณยายไม่มีถ่านหมดแล้วค่ะ ก็เลยใช้ กาบมะพร้าวสับนะคะ ลองก้นกระถางค่ะ พอเราลองก้นกระถางเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ใส่วัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกที่คุณยายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ใส่ให้เกือบเต็มเลยค่ะ ใส่เกือบเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณยายใส่สักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็จะ บำรุงนะคะ ด้วย ปุ๋ย3เดือน แล้วก็กันมดกันแมลงด้วยสาเกิลจีให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน มดชอบมาวางไข่ค่ะ เพราะว่าเรารดน้ำต้นไม้กระถางก็จะชื้นค่ะ น้องมดก็ชอบมาอยู่กับน้องค่ะ ใส่ไปสักเท่านี้ก่อน แล้วคุณยายก็ ใส่ปุ๋ย3เดือนค่ะ ต้นใหญ่นะคะ ใส่เยอะหน่อย ลืมกันไปเลยค่ะ 3เดือนค่ะ แล้วก็ สากันจีค่ะ เสร็จแล้วก็เติมวัสดุปลูกค่ะ แล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยวัสดุปลูกให้ หน้าเสมอกัน แล้วก็ริมริมต้องกดค่ะ ริมริมนี่ค่ะต้องกดค่ะ กดให้วัสดุปลูกแน่นค่ะ มิฉะนั้นเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำวัสดุปลูกยุบตัวใช่ไหมคะ น้องก็จะไม่อยู่ตัวแล้วค่ะ เอ็นไปโอนมาค่ะ เพราะฉะนั้นตรงริมริมเนี่ยค่ะสำคัญค่ะ ทุกครั้งที่คุณยายทำคลิปนะคะ ปลูกต้นไม้หรือว่าเปลี่ยนวัสดุปลูกคุณยายก็จะบอกเสมอว่าข้างๆเนี่ย ให้กดให้แน่นๆ แล้วเราก็เติมค่ะ ไม่เสมอแล้วใช่ไหมคะ พอเรากด เราก็เติมใหม่ค่ะ แล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยวัสดุปลูก ให้เกือบเต็มนะคะ ทีนี้เทคนิคของคุณยายค่ะ ก็คือ ชั้นบนสุดเนี่ยค่ะ ก่อนที่จะเอาน้องวาง คุณยายก็จะใส่ทรายค่ะ ทรายล้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งเป็นทรายซึ่ง ชื้นๆนะคะ จะเห็นสีใช่ไหมคะ สีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นทรายชื้นๆ ถ้าเป็นทรายแห้งๆ ก็จะเป็นสีอ่อนกว่านี้นะคะ อันนี้ทรายชื้นๆค่ะ ใส่ทำไมล่ะคะ ใส่เพื่อให้ แน่นอนว่าเมื่อเราวางน้องลงไปแล้วไม่เน่าแน่ๆค่ะ เพราะว่าทรายเนี้ยจะ ไม่มีเชื้อราค่ะ ทีนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของคุณยายนะคะ ที่เวลาปลูกถังทอง คุณยายก็จะใส่ทรายข้างบนค่ะ ข้างบนแบบนี้ เกลี่ยให้เสมอๆค่ะ ริมริมก็กดเหมือนเดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวไม่เสมอเราเติมใหม่ค่ะ เราก็กดให้ แน่นๆก่อนนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่ค่อนข้างใช้เวลาค่ะ ต้องใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้หน้าฝนค่ะ ฝนก็เริ่มครึ้มมาแล้วค่ะ ขอให้ทำให้เสร็จก่อนเถอะนะ อย่าเพิ่งตกเลย ฝนอย่าเพิ่งตกนะคะ เอาละเกลี่ยแล้วใช่ไหมคะ คุณยายก็กะว่าจะวางน้องประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็ เดี๋ยวตั้งน้องเฉยๆค่ะ แต่ก็ทำหลุมไปสักน้อยนึง ให้เนื้อที่ตรงนี้ต่ำกว่าตรงอื่นนะคะ ต่ำกว่าตรงอื่นสักน้อยนึง นะคะ เอาละ เนี่ยว่าเราเติมตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อย เติมด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวลองวางดูก่อนนะคะ เราต้องวางดูก่อน เอาน้องออกมาก่อนค่ะ ทีนี้เวลาน้องเอาออกใช่ไหมคะ เอาอันนี้รองค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องเทค่ะ เทน้องออกมาจากกระถางค่ะ น้ำจะได้ไม่เสียหายนะคะ ทีนี้ประเด็นก็คือเราต้องมีตัวช่วยแล้วค่ะ ตัวช่วยของเรา ก็คือที่เมื่อกี้คุณยายให้ดูค่ะ เพราะว่า เฉพาะถุงมือเอาไม่อยู่ค่ะ ก็กลิ้งออกมาเลยค่ะ กลิ้งออกมาเลย นะคะ คุณยายขอยกนิดนึง เดี๋ยวนะคะ ค่อนข้างลำบากนิดค่ะ น้องใหญ่มาก เส้นผ่าศูนย์กลางเกินฟุตแล้วค่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ขนาดมีเครื่องมือช่วย ยังทิ่มมือเลยค่ะ ตอนนี้ทิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะคุณยายขอเทออกก่อนค่ะ เทออกมาเลยค่ะ เทออกมาเลย เอาละ สวยจริงแต่โหดมากเลยค่ะน้ำ ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว เดี๋ยวนะคะ โอ้ ต้องช่วยแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดกันอย่างรุนแรงเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสวยงาม นี่ค่ะ ให้ดูน้องค่ะ นี่ค่ะราก นี่ค่ะ ราก ตอนแรกคุณยายว่าจะของเก่าใส่ลงไปเลย ของเก่าร่วน ร่วนค่ะ ร่วน ร่วนหมดละ มี วัชพืชขึ้น เราก็ดึงออกค่ะ ดึงวัชพืชออกให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกน้องตั้งเลยค่ะ ตั้งแล้วก็เดี๋ยวเอาหินประดับค้ำค่ะ ค้ำให้น้องอยู่กับที่ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้คุณยายขอเก็บ เศษซากก่อนค่ะ โอ้โห ทิ่มมือค่ะ ทิ่มมือ เดี๋ยวขอเอาเศษซากนี่ออก ออกแล้วค่ะ ประเด็นก็คือ เครื่องมือมาค่ะ เครื่องมือ ยกค่ะ ยกน้อง อันนี้ตัวที่รองสีน้ำเงินนี่คือรองนะคะ รองให้หนามน้องไม่กระทบกระเทือน อันนี้ยกแล้วค่ะ ยก วางค่ะ คงต้องทำหลุมให้ลึกกว่านี้แล้วค่ะ เพราะว่า รากคุณยายคงต้องตัดออกบ้างบางส่วนนะคะ แต่ว่า คงต้องทำให้ น้องอยู่ลึกอีกสักนิดนึง ทีนี้รากใช่ไหมคะ ราก เดี๋ยวคุณยายขอกรรไกรก่อนค่ะ ตัดรากค่ะ ตัดรากบางส่วนค่ะ ไม่ได้เอาออกเยอะนะคะ ตัดออกบางส่วน ที่เป็น รากเล็กๆน้อยๆนะคะ จะได้ มีเนื้อที่ลงไปได้เยอะนิดนึง เอาละค่ะ ออกแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ของเก่าออกก่อน ยกเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อึด นี่ค่ะ ตั้งเลยค่ะ ประเด็นตรงนี้ก็คือ นี่ต้องตั้งให้ตรงค่ะ แล้วก็ เกลี่ยค่ะ เกลี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายเอาทรายเพิ่มนะคะ เอาทรายเพิ่ม เดี๋ยวต้องเก็บเศษเก่าๆออกด้วยเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวขอเติมทรายก่อนนะคะ เติมทราย ดันเข้าไปค่ะ ดันเข้าไปให้ ในช่องว่างเลยค่ะ ตรงช่องว่างเนี่ยค่ะ ดันเข้าไป เดี๋ยวต้องหมุนนะคะ ต้องหมุน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้องหมุนค่ะ เดี๋ยวคุณยายดูมุมก่อนนะคะ อยู่ไหม อยู่ไหม โอเค โอเคแล้วค่ะ อยู่แล้วค่ะ ทีนี้คุณยายก็ ใส่นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะ คงต้องถอดถุงมือสักหนึ่งข้างแล้วค่ะ มิฉะนั้นทำงานไม่ถนัดนะคะ แต่ก็ต้องเสี่ยงกับหนามค่ะ หนามอันสวยงามแล้วก็โหด ใส่หิน โอ้ ทิ่มเลยค่ะ หิน เอ้ย หนามค่ะ แต่ก็จำเป็นค่ะ เพราะว่ามันงั้นใส่ถุงมือแล้วไม่ถนัดค่ะ เพื่อ ให้น้องอยู่ตัวค่ะ ค้ำยันค่ะ ค้ำยัน ดันดันเข้าไปนะคะ ดันดันเข้าไป โอ้ หินคุณยายก็หมดด้วยนะเนี่ย มีอยู่แค่นี้เอง นอกนั้นก็เป็นสีอื่นค่ะ คุณยายอยากได้สีขาว เพราะว่าน้องเป็นสีเขียว จะได้ตัดกัน หินไม่พอเดี๋ยวคนต้องเอาสีอื่นมาเพิ่มค่ะ มาเพิ่ม แต่ตอนนี้ก็ใส่ไปก่อน ตรงนี้หนาม ดันค่ะ ดัน ดันให้ค้ำยันอยู่ ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เพราะว่าทรายนี่คุณยายใส่น้ำแล้วค่ะ มีความชื้นแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องแล้วค่ะ ไม่ต้องรดน้ำ เว้นไปเลยค่ะ สัก 1-2 อาทิตย์ก็ได้ค่ะ ค่อยรดน้ำ เพราะปกติคุณยายก็รดอาทิตย์ละครั้งเดียว นะคะ หรือตอนช่วงหน้าที่ร้อนโหดจริงๆก็2ครั้งค่ะ แต่ปกติก็แค่อาทิตย์ละครั้งเดียวแค่นั้นเองค่ะ ส่วนที่เป็นของเก่าติดๆนี่ ก็เอาออกนะคะ เพื่อความสวยงาม นี่ค่ะ เก็บออกค่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้มีอยู่เล็กน้อยเสียดาย ใส่ให้หมดเลยค่ะ ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ถังทองเปลี่ยนกระถางให้นะคะ น้องจะได้ ใหญ่ขึ้นงดงามขึ้น เดี๋ยวคุณยายขอเขี่ยตรงนี้นิดนึง อันนี้เป็นวัสดุเก่า นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับไม้มงคลที่หนามโหดๆนะคะ วันนี้เทคนิคที่คุณยายพามาให้ดูก็คืออุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยค่ะ ว่าเวลาเราเปลี่ยนเราใช้ถุงมืออย่างเดียวเนี่ยไม่รอดแน่ค่ะนะคะ มือไม้แย่แน่ๆ ก็มีอุปกรณ์ช่วยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณยายก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไรสัก1อาทิตย์นะคะ ให้น้องพักตัวก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับออกแดดค่ะ เพราะว่าที่เดิมของน้องเนี่ยตั้งเอาไว้แดด 100% นะคะ สวยงามจริงๆค่ะ หนามที่ว่าโหด แต่ก็สวยตรงหนามเนี่ยค่ะนะคะ ความงามเลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะ เขาบอกว่า 10 ปีขึ้นไปจะได้เห็นดอก ตอนนี้ 5 ปีแล้วค่ะ อีก 5 ปีคุณยายก็จะได้เห็นดอกของน้องแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ